ลองลืมภาพจำเกี่ยวกับหน้าจอทีวีหรือมือถือที่เราเคยรู้จักไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การพัฒนาต่อยอดนะครับ แต่มันคือการปฏิวัติทั้งวงการเลยทีเดียว และนี่คือเรื่องราวของ Micro LED ครับ เคยลองจินตนาการเล่น ๆ ไหมครับว่า ถ้าเรามีหน้าจอที่มันให้ภาพได้สมบูรณ์แบบที่สุด แบบที่เส้นแบ่งระหว่างโลกจริงกับสิ่งที่เห็นบนจอน่ะ มันเลือนหายไปจนแทบจะแยกไม่ออกเลย มันจะเป็นยังไง นี่แหละครับ คือภาพที่ Micro LED กำลังจะทำให้เป็นจริง ความดำที่ดำสนิทจริง ๆ แบบไม่มีแสงลอดออกมาเลย แล้วสีสันก็สดใสคมชัด เหมือนกับว่าวัตถุนั้นมันลอยออกมาจากจอจริง ๆ เลยล่ะครับ เป็นประสบการณ์ที่สมจริงซะจนเราอาจจะลืมไปเลยก็ได้นะ ว่ากำลังมองหน้าจออยู่ เอาละครับ ในภาพรวมวันนี้เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจเทคโนโลยีปัจจุบันอย่าง โอ แอล อี ดี และข้อจำกัดของมันกันก่อน จากนั้นก็จะไปดูว่าทำไม Micro LED ถึงเป็นคำตอบของอนาคต แล้วไปเจาะลึกสมรภูมิของยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีที่กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด และสุดท้ายเราจะมาดูกันครับว่า อนาคตที่เทคโนโลยีนี้จะสร้างขึ้น มันจะเปลี่ยนโลกเราไปได้ขนาดไหน ครับ ก่อนที่เราจะไปถึงอนาคตเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกับปัจจุบันกันให้ดีซะก่อน ตอนนี้เทคโนโลยีจอภาพที่ดีที่สุดที่ใช้กันแพร่หลายก็คือ โอ แอล อี ดี เรามาดูกันครับว่าอะไรที่ทำให้มันสุดยอด แล้วมันมีจุดอ่อนอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ความแตกต่างหลักๆ เลยนะครับ คือจอ แอล ซี ดี เนี่ย มันเหมือนมีไฟฉายดวงใหญ่อยู่ข้างหลัง คอยส่องสว่างตลอดเวลา เวลาจะแสดงสีดำ มันก็เลยทำได้แค่พยายามบังแสงไว้ แต่มันก็ยังมีแสงลอดออกมาอยู่ดีทำให้ดำไม่สนิท แต่สำหรับ โอ แอล อี ดี เนี่ย แต่ละเม็ดพิกเซลมันเปรียบเหมือนหลอดไฟจิ๋วๆ นับล้านดวงเลยครับ ถ้าอยากได้สีดำ มันก็แค่ดับตัวเองไปเลย ผลก็คือเราได้สีดำที่ดำสนิทจริง ๆ ครับ แล้วความเจ๋งของ โอ แอล อี ดี ที่ทำให้เราได้จอภาพบางๆ หรือแม้กระทั่งจอม้วนได้เนี่ย ก็เพราะมันใช้วัสดุที่เรียกว่าสารอินทรีย์ในการเปล่งแสงนี่แหละครับ แต่เชื่อไหมครับว่า จุดแข็งที่สุดของมันเนี่ย กลับเป็นที่มาของจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดเหมือนกัน และนี่คือจุดอ่อนที่ว่าครับ อาการจอเบิร์น หรือภาพไหม้ติดจอ ที่หลายคนน่าจะเคยได้ยิน หรือเคยเจอกับตัวเอง มันเกิดจากไอ้เจ้าสารอินทรีย์ที่ว่าเนี้ยมันเสื่อมสภาพไม่เท่ากันครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราเปิดภาพนิ่งเดิมๆค้างไว้นานๆ ตัวเลขบนสไลด์นี่แหละครับ คือหัวใจของปัญหาเลย พูดง่ายๆก็คือไอ้เจ้าเม็ดพิกเซลสีน้ำเงินในจอ โอ แอล อี ดี เนี่ย มันอายุสั้นกว่าเพื่อนเขาเยอะเลยครับ พอใช้ไปนานๆ มันก็เลยเสื่อมสภาพก่อนใครเพื่อน ทำให้สีของจอเพี้ยนไป แล้วก็ทิ้งรอยภาพจางๆเอาไว้ นี่แหละครับ คืออาการ burn-in ที่เทคโนโลยีรุ่นต่อไปต้องหาทางแก้ไขให้ได้ และนี่แหละครับ คือจังหวะที่พระเอกของเรา Micro LED ได้ก้าวเข้ามาในฐานะเทคโนโลยีที่จะมาแก้ปัญหาทั้งหมดที่ว่ามานี่เอง หลักการของ Micro LED ก็คือ มันเอาข้อดีที่สุดของ โอ แอล อี ดี มาใช้เลยครับ นั่นก็คือการที่แต่ละพิกเซลสามารถเปล่งแสงได้ด้วยตัวเอง แต่มันเปลี่ยนวัสดุครับ จากสารอินทรีย์ที่เสื่อมสภาพง่าย กลายมาเป็นสารอนินทรีย์ที่แข็งแกร่งและทนทานกว่ามหาศาล ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คือจอภาพที่เหนือกว่าในทุกๆ ด้านเลย ดูตารางนี้ก็น่าจะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ Micro LED เนี่ยมันเหมือนเอาข้อดีของทุกเทคโนโลยีมารวมกันเลย สีดำก็ดำสนิทสมบูรณ์แบบเหมือน โอ แอล อี ดี ความสว่างก็สว่างกว่ามาก อายุการใช้งานก็ยาวนานสุดๆ และที่สำคัญที่สุด ปัญหาจอ burn ล่ะครับ ลืมไปได้เลยครับ ไม่มีทางเกิดขึ้น เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่ามันดีเลิศขนาดนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นสมรภูมิ ที่บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยี ต่างทุ่มเททรัพยากรเข้าสู้กันอย่างดุเดือดขนาดนี้ ก็น่าจะมีคนสงสัยใช่ไหมครับว่า เฮ้ย ถ้ามันดีขนาดนี้ทำไมเราถึงยังไม่เห็นมันวางขายเกลื่อนตลาดล่ะทำไมยังหาซื้อมาใช้กันง่าย ๆ ไม่ได้ คำตอบมันอยู่ในกระบวนการผลิตที่เรียกว่า mass transfer ครับ คือลองนึกภาพตามนะครับ เราต้องเอาหลอด LED ที่มีขนาดเล็กกว่าเส้นผมเราซะอีกเนี่ยจำนวนเป็นล้านล้านๆดวงเลยนะ มาวางเรียงกันบนแผงวงจรให้เป๊ะๆในระดับไมครอน พลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียว แค่นึกภาพตามก็ท้าทายแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยแหละครับคือความยากทางวิศวกรรมที่ทำให้ต้นทุนการผลิตมันยังสูงปรี๊ดอยู่ ถึงมันจะยาก จะแพง แต่เหตุผลที่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Apple หรือ Samsung ยอมทุ่มเงินมหาศาลเนี่ย มันก็เพราะว่า ใครก็ตามที่แก้ปัญหานี้ได้สำเร็จเป็นคนแรก จะกลายเป็นผู้ควบคุมตลาดอุปกรณ์แห่งอนาคตไปเลยครับ ตั้งแต่สมาร์ทโฟน สมาร์ทวอชไปจนถึงแว่นตา เอ อาร์ มันคือการสร้างความได้เปรียบที่คู่แข่งจะตามไม่ทันไปอีกนานหลายปีเลยทีเดียว คำพูดนี้สรุปทุกอย่างได้ดีมากๆเลยครับ เพราะจอภาพมันไม่ใช่แค่ชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งอีกต่อไป แต่มันคือประตู คือหน้าต่างบานสำคัญที่เชื่อมเราเข้ากับโลกดิจิทัลทั้งหมด การควบคุมเทคโนโลยีตรงนี้ได้ ก็เลยมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนั่นเอง ทีนี้ในส่วนสุดท้าย เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ถ้าเทคโนโลยีนี้มันกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของเราแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนโลกเราไปได้ขนาดไหน ซึ่งบอกเลยครับว่ามันไปไกลกว่าแค่ดูหนังแล้วภาพสวยขึ้นเยอะมากๆ ครับ Micro LED เนี่ยจะปลดล็อกนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เราเคยเห็นแต่ในหนังไซไฟเลยนะ อย่างเช่นการสร้างฉากถ่ายหนังที่สมจริงโดยไม่ต้องพึ่ง green screen อีกต่อไป หรือแว่นตา เอ อาร์ ที่ทุกวันนี้มีปัญหาว่าออกแดดแล้วมองไม่เห็น ปัญหานี้ก็จะหมดไปเลยครับ ไหนจะจอภาพในรถยนต์ที่ทนแดดทนร้อนได้ดีขึ้น และที่สำคัญมากๆสำหรับทุกคนก็คือ มันประหยัดพลังงานกว่าเดิมมากด้วย เอาแค่เรื่องใกล้ตัวที่สุดเลย ลองนึกภาพตามสิครับ โทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ถ้าแบตเตอรี่มันอึดขึ้น ใช้งานได้นานขึ้นอีกวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง โอ้โห แค่นี้ผมว่าหลายคนก็ยอมจ่ายเพื่ออัปเกรดแล้วนะ จริงไหมครับ สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดตามกันครับว่า ในวันที่เทคโนโลยีจอภาพมันก้าวไปถึงจุดที่สมจริงจนแทบจะแยกไม่ออกกับความเป็นจริงแล้วเนี่ย ประสบการณ์การมองเห็น และการมีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัวเรา มันจะเปลี่ยนไปตลอดกาลได้อย่างไรบ้าง